รองผู้อำนวยการสถานศึกษากลุ่ม M8 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้ว ประกอบด้วย นายปัญญาวิทย์ แจ่มกระจ่าง นางกรุณาแก้วประทีป นายนิรุตวงศ์คำชัย นายจิรนันท์ขุนทอง และนางสาวเมธิสาธรรมศรี เข้ารับการพัฒนาในหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ระยะที่ 2 การเรียนรู้จากสภาพจริง ณ สถานศึกษาต้นแบบจำนวน 2 ระยะ ดังนี้ ระยะที่ 1 วันที่ 23-26 กรกฎาคม 2567 ลงพื้นที่เรียนรู้และฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคม โดยมีนายชัยทัศน์ จ้องสกุลวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคม พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการ และหัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั้ง 4 กลุ่ม ร่วมต้อนรับ และให้ข้อมูลในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคม เป็นโรงเรียนคุณภาพขนาดใหญ่พิเศษ เป็นโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูง มีจุดเด่น ในเรื่องการพัฒนาแผนการเรียนและห้องเรียนพิเศษที่หลากหลาย ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนและชุมชน อาทิ ห้องเรียนพิเศษ Smart Class ห้องวิทย์พลังสิบ ห้อง MEP IEP และห้องเน้นวิทย์คณิต มีรางวัลระดับประเทศมากมาย อาทิ การแข่งขันความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์ AMAT ซูโดกุ คำคม Crossword โครงการจิตอาสา การสวดมนต์หมู่ การบรรยายธรรม เน้นในเรื่องความเป็นเลิศทางวิชาการ มีผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่เป็นลำดับที่ 1 และผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงเป็นอันดับต้นของเขตพื้นที่ และได้เดินเยี่ยมชมห้องเรียนคุณภาพของกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ และห้องสุขาใหม่ที่ปรับปรุงตามนโยบายสุขาดีมีความสุข ระยะที่ 2 วันที่ 27-30 กรกฎาคม 2567 ลงพื้นที่เรียนรู้และฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนวังหลังวิทยาคม โดยมีนายคงทัศน์คงเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียนวังหลังวิทยาคม พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการ และหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานทั้ง 4 กลุ่ม ร่วมต้อนรับ และให้ข้อมูลในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยโรงเรียนวังหลังวิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ที่มีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาโรงเรียนอย่างก้าวกระโดด ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบคงทัศน์โมเดล พัฒนาเด็ก พัฒนาครู และโรงเรียนอย่างหลากหลายมิติ โดยมุ่งส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ เน้นกิจกรรมกีฬา ดนตรีให้กับนักเรียน มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในโรงเรียน อาทิ แปลงผักเกษตรอินทรีย์ เป็นฐานการเรียนรู้สมรรถนะ และการเดินเยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนต่างๆ ในโรงเรียน และเข้าชมห้องจัดกิจกรรมผู้ก่อการดี ซึ่งมีผลิตภัณฑ์จักสานเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งโรงเรียน สร้างทักษะอาชีพ โดยใช้ปราชญ์ชาวบ้าน มาให้ความรู้กับนักเรียน นอกจากนี้ได้ลงพื้นที่แหล่งเรียนรู้ชุมชนสวนอินทผลัมวังสุเทพ ซึ่งเป็นสวนอินทผลัมที่อยู่ใกล้กับโรงเรียน ซึ่งนักเรียนจะได้มาเรียนรู้กระบวนการปลูกและการสร้างผลผลิตที่สวนแห่งนี้เป็นประจำ นับว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนที่เป็นเครือข่ายที่สนับสนุนการจัดการศึกษา และเมื่อเสร็จสิ้นการเรียนรู้ในสภาพจริง ณ สถานศึกษาต้นแบบทั้งสองแห่ง พวกเราทั้ง 5 คนได้ประชุม PLC สรุปงาน สิ่งที่ได้จากการศึกษาดูงาน และนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการบริหารสถานศึกษาต่อไป